สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับแหม ปิดยอดขาย IPO นะครับสำหรับกองทุนบัวหลวง Global Innovation Technology Fund ในวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่ายอดจองเนี่ยล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ 2,500 กว่าล้านบาท วันนี้เราจะมาคุยกับคุณวสินทร์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้บริหารผู้อยู่ในเบื้องหลังของความสำเร็จในครั้งนี้ของการทำให้ยอดขายของ B-INNOTECH เนี่ยค่อนข้างที่จะล้นหลามคุณวสินทร์เซอร์ไพรส์ไหมครับสำหรับผลที่ออกมา
ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายนะครับ แต่ถามว่าขนาดเซอร์ไพรส์เป็นไปไม่ได้หรือเปล่าไม่ได้คิดขนาดนั้นนะครับ ก็มีองค์ประกอบหลายอย่างที่ทำให้เกิดความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ ก็มีคนถามว่าทำไมถึงขายได้เยอะขนาดนี้ขณะที่กองทุนลักษณะเดียวกันอาจจะไม่ได้ของคู่แข่งอาจจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับ ก็โดยประมวลโดยรวมเลยก็อาจจะมีจากสัก3ปัจจัยครับพี่อันแรกคือเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่นักลงทุนได้รับนะครับในเรื่องของ Mega Trend วันนี้คงหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็รู้ว่า Mega Trend มาเรื่องของดิจิทัลนะครับมาเรื่อง Innovation Technology อันนี้มันเป็นตัวรองรับอยู่แล้วว่าไอ้กองทุนลักษณะพวกนี้เนี่ยคนน่าจะมี belief ว่าโอเคมันจะเติบโตได้ระยะยาว ส่วนที่2คิดว่าเรื่อง Innovation Technology เนี่ยวันนี้มันเป็นความเข้าใจระดับที่สัมผัสได้นะ
อืม
ทุกคนวันนี้รู้จัก iPhone นะครับทุกคนนะครับใช้ Google Search นะครับหรือแม้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องชิปนะครับทุกคนรู้จักชิป Intel นะครับไอ้ความเข้าใจหรือการสัมผัสได้ในเรื่อง Innovation Technology เนี่ยผมว่าทุกคนตระหนัก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจากต่างจังหวัด
คนจะต่างจังหวัดใช่ยิ่งใช้ถูกต้อง
ที่จองเข้ามานะครับ แสดงว่าคนต่างจังหวัดก็
รับทราบ
พร้อมหรือว่า เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับแนวโน้มในเรื่องทางด้านเทคโนโลยีนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องความ มั่นใจหรือความเชื่อใจที่นักลงทุนนะครับมีกับเรานะครับจริงๆแล้วกองทุนในต่างประเทศที่ลงทุนเนี่ยวันนี้มันก็มีหลายมากมายหลายกองทั่วโลกนะครับแต่ถามว่าทำไมกองที่บลจ.บัวหลวงเลือกเนี่ยนะครับถึงได้รับความสนใจมาก
ครับ
ผมคิดว่าก็เพราะว่าเขาเนี่ยมั่นใจในเรื่องวิธีการบริหารของเรานะครับรวมทั้งเรื่องการคัดเลือกกองทุน
อืม ครับ
แนวความคิดของบลจ.บัวหลวงเนี่ยเราจะเลือกกองทุนมาสักกองหนึ่งเนี่ยเราต้องมองว่ามันเห็นประโยชน์ในระยะยาวจริงๆสำหรับ investor เราจะไม่ประเภทที่ว่าโอเคมันเป็นธีมในช่วงนี้แล้วก็ลงทุนแล้วก็เป็น short size ไม่ใช่งั้น
อืม ครับ
ก็จาก3ปัจจัยนะครับเรื่องเทรนด์ mega trend 2คือเรื่องการที่เข้าใจและสัมผัสได้ แล้วก็เรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเรา
อืม
ก็เลยทำให้ investor เนี่ยผมว่าเขาเห็นโอกาสแล้วว่า
ครับ
ถ้าจะลงทุนในกองนี้ระยะยาวเนี่ยนะครับน่าจะดีแล้วก็มั่นใจแล้วก็ลงทุน
ครับ นักลงทุนต้องเตรียมเนื้อเตรียมใจยังไงนะครับในการลงมาถือเนี่ยในตัวB-INNOTECH ในครั้งนี้ เพราะว่าหุ้น ที่อยู่ใน sector นี้เราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับแหมค่อนข้างที่จะหวือหวา
ก็ ใช่ครับก็เป็นหุ้นที่เขาเรียกว่าอยู่ในโฟกัสนะครับ
ครับ
แล้วก็ราคาก็ movement จริงๆแล้วการเตรียมตัวเตรียมใจเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ต่างจากการลงทุนในหุ้น อันแรกคือเงินที่เรามาลงทุน
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนได้จัดสรรเงินระยะยาวมาแล้ว
ครับ
นะครับ อันนี้อาจต้องมองไป 3-5 ปี แล้วก็ต้องยอมรับว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันผันผวนเนี่ยแหละ
อืม
มันก็จะขึ้นขึ้นลงลง แต่ขอให้เชื่อว่านะครับสิ่งที่ท่านลงทุนเนี่ยนะครับให้มองในระยะยาว
อืม
ในระหว่างทางขึ้นลงนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดา การขึ้นลงของราคาไม่ได้กระทบนะครับเรื่องผลประกอบการบริษัทนะครับขอให้มั่นใจว่าเรากำลังลงทุนระยะยาวนะรับความผันผวนได้ อีกอย่างที่ผมแนะนำให้นักลงทุนเตรียมก็คืออาจต้องเตรียมเงินอีกสักก้อน เผื่อว่าในยามที่มันผันผวนอาจจะมีโอกาสดีๆนะครับได้ลงทุนในกองทุนดีๆนะครับในราคาที่อาจจะ ถูกนะครับก็อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้การลงทุนในระยะยาวของเราเนี่ยครับไปถึงเป้าหมายได้ด้วย
คุณวศินทร์พอจะแย้มไหมฮะว่าในจากนี้ไปจนถึงปลายปีจะมีกองทุนอะไรใหม่ๆออกมาหรือเปล่า
เราก็จะมีกองทุนนะครับจริงๆแล้วก็จะเน้นในเรื่องของ หารายได้นะครับลักษณะคือสร้าง income ให้กับ investor แล้วก็เราก็ขยับขยายกองทุนที่ลงทุนในภูมิภาคนะครับอาเซียนนี้อีกกองหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อีกหน่อยก็ต้องขอให้นักลงทุนนะครับติดตามแล้วก็ลองดูซิว่ากองทุนที่เรานำเสนอเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านอย่างไรบ้างครับ
ครับขอบคุณคุณวศินทร์ครับ ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของกองทุนบัวหลวงครับ